สวัสดีครับพี่น้อง คุณพ่อกระทรวงเกษตรบ่าวนนท์นี่คือเก่านะครับพี่น้อง พี่น้องครับแต่ละบ้านมีกันหรือยังครับผม กล้วยนากครับพี่น้องกล้วยนาก แต่ละบ้านแต่ละครัวเรือนมีกันหรือยังเห็นบ่พี่น้องปีกล้วยนากเด้ครับนี่ เนี่ยครับ ปีกล้วยนาก พอดีฝนตกใส่นะครับ พี่น้องฝนตกใส่เขาก็ออกปีมาเนาะครับ อันนี้ต้นก็สิประมาณท่วมหัวนี่แหละครับ ประมาณสักสองเมตรกว่าๆนี่แหละครับ นี่เนาะ นี่คือปีกล้วยนากนะครับ พี่น้อง มีไปเนาะพี่น้องเพิ่นนอมันดูพุ่นน่ะ หน่อกล้วยนาก นี่ครับ หน่อกล้วยนากเด้อ ผู้ใดต้องการอยากได้ก็ บอกมานะครับพี่น้อง ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์สองเก้า เก้าหนึ่งศูนย์เก้านะครับ นะเด้ออย่า เบิ่งนอนดูพี่น้อง หน่อกล้วยนากนะ อันนี้ก็พร้อมที่จะออก ออกเครือตกปีเนาะ พร้อมไปได้ครับพี่น้องเพราะปลูกพร้อมกันเนาะ เนี่ยครับ เดี๋ยวที่พามาเบิ่ง หวีมัน ช่วงที่เขาออกมันถึงหน้าแล้งเนาะครับพี่น้องมันกะ ฝนนี่ฝนตกเพิ่งเพิ่งตกใส่สองเทื่อนะครับนี่เห็นบ่เนาะ เนี่ยครับหน่องามๆนี่ครับ นี่คือกล้วยนากเนาะครับกล้วยนากมึงดู สีสวย นะครับ นี่แหละครับ ออกแดงๆเนาะกล้วยนากเนาะ ถิ่นกำเนิดเขากับพุ่นละพี่น้องมาจากทางอินโดพุ่นละ เป็นพันธุ์ต่างประเทศเนาะแต่ว่าประเทศไทยเขาก็นำมาปลูกเนาะ แรกๆได้ข่าวว่าปลูกอยู่ทางอ่างทองนะครับ ทางจังหวัดอ่างทองแล้วก็ เท่าที่เห็นก็คือมี มีแถวกาญจนบุรีนะครับ กาญจนบุรีแถวทองผาภูมิเนาะครับ อันนั้นเขาสิเป็นกล้วยนากเขาสิต้นใหญ่ สิเป็นคนละพันธุ์กับอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเตี้ย แต่ที่ที่บ่าวนนท์ไปเห็นอยู่ทองผาภูมิมันต้นสูง พี่น้องต้นสูง ต้นสูงต้นใหญ่ สามสี่เมตรพู้นแหละครับ ที่ไปเห็นที่ทองผาภูมิเนาะ ตอนนั้นก็บ่คิดอยากปลูกหรอกครับ พี่น้อง อันนี้เอาพันธุ์มาจากปราจีนนะครับ พอดีไป ช่วงนั้นเฮ็ดงานก็ไปแล่นงานเนาะครับก็ไปเห็น เอาพันธุ์มาจากปราจีน เอามาสามพันธุ์นะครับ ก็คือมี พันธุ์กล้วยนาก แล้วก็พันธุ์งาช้างเนาะครับ แล้วก็พันธุ์เทพนมสามพันธุ์ นะครับ เอามาอย่างละต้น เพิ่นขายให้ต้นละสามร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ขนาดสิบ ประมาณสิบกว่าปีแหละครับ ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วที่เฮ็ดงานเนาะ เพิ่นขายให้ต้นละสามร้อย พอดีมีเงินอยู่พันหนึ่งพอดี ก็เลยเอานำเพิ่น นะครับ เนี่ยครับ แตกหน่อครับ แตกหน่อเด้อ บ้านใดบ่มีก็บอกได้ครับเด้อติดต่อมา สวนเกษตรบ่าวนนท์มีให้นะครับบ่สิว่าเป็นพันธุ์กล้วยหอมเตี้ย พันธุ์หอมเตี้ย พันธุ์หอมทองนะครับเนี่ย นี่กล้วยนากอันนี้ขยายขยายเมื่อปีที่แล้วนะครับ มันก็ได้ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ต้นสูงครับเนี่ย จริงๆเขาให้ตัดหน่อออกได้ครับพี่น้องเพราะว่า เครือเขาสิได้ใหญ่เนาะเครือเขาสิได้ใหญ่เบิ่งหน่อเขาดูพี่น้องให้เบิ่งใกล้ๆเอาหน่อใหญ่นะครับหน่อใหญ่ครับผมมารับเองเด้อครับพี่น้องพิกัดอยู่อ่าสวนยายดา พิกัดอยู่สวนยายดาจังหวัดระยองนะครับถ้ามาเที่ยวทะเลหาดแม่ลำพึง สวนสนหินขาวพวกนี้ก็นัดส่งแถวนั้นได้ครับพี่น้องเพราะว่าบ่ไกลประมาณจักสองโลกว่าๆนี่แหละครับ จากสวนลงไปหาดนะครับ จากสวนไปหาดหาดแม่ลำพึงนะครับ ประมาณสองโลกว่าๆนี่แหละครับพี่น้อง สนใจก็บอกได้ถ้าส่งเฮาก็สิมีค่าส่งนะครับพี่น้องขายหน่อละร้อยครับพี่น้อง บวกค่าส่งก็หน่อแรกก็แปดสิบบาทนะครับ บวกค่าส่งนะครับถ้ามารับเองก็หน่อละร้อยถ้าเราขายทางถ้าให้ส่งเราก็หน่อละร้อยแต่ว่าเราสิมีค่าส่งแหน่นะครับผม แต่ว่าค่าส่งถ้าส่งเด้อครับพี่น้องก็สิบ่ได้ส่งเต็มหน่อไปจั่งซี้เด้เพราะว่าเพราะว่าทางขนส่งเขาคิดคิดตามน้ำหนักเนาะจั่งสมมุติว่าหน่อนี่เราก็สิตัดออกเด้พี่น้อง ตัดออกจากโคนเพราะโคนมันก็ใหญ่อยู่แล้วเนาะพี่น้องบ่โคนเขาก็ใหญ่อยู่แล้วเราสิตัดออกประมาณจักคานนี่แหละครับ ประมาณจักฟุตหนึ่งนะครับเราก็สิแตกหน่อให้อย่างเรียบร้อยนะครับ ไปแล้วก็พร้อมปลูกได้เลยสำหรับลูกค้าที่ ที่สั่งมาแล้วก็เอาไปปลูกก็โอเคครับพี่น้อง เพิ่นก็ถ่ายรูปมาให้อยู่ถ่ายรูปมาให้เบิ่งอยู่ อันนี้เป็น เป็นงาช้างนะครับ พี่น้องงาช้างก็ปลูกพร้อมกัน เนี่ยครับ เนี่ยงาช้างต้นงาช้างนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเป็นลูกเด้อเพราะว่าถ้ามีคลิปเก่าๆอยู่ของบ่าวนนท์ก็มีลงอยู่เบิ่งดูครับพี่น้องเบิ่งหน่อเขา งาช้างสิเป็นเป็นกล้วยหน่อบ่ค่อยใหญ่เนาะครับหน่อเลาสิบ่ค่อยใหญ่คือจั่งเทพพนมหรือว่ากล้วยอ่านากนะครับ แต่ว่าหน่อละหน่อเลาก็สิส่ำแขนนี่ล่ะครับ แต่ว่าเวลาแตกแตกแตกเงาแตกหัวก็โอ้โหพี่น้องบ่ต้องบ่ต้องห่วงเลย นี่เบิ่งดูจั่งซี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดล่ะ ยังบ่ทันรอบต้นเด้ครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งตีนช้างเอาครับ เบิ่งตีนช้างเอาเด้อ ตีนช้างเป็นจั่งใด เหง้ากล้วยงาช้างก็สิเป็นจั่งซั้นล่ะครับ แล้วก็สิแตกหน่อขึ้นมา ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เบิ่งสองชนิดแล้วเนาะ แต่ว่าเสียดาย เสียดายงาช้างบ่มี บ่มีหน่วยให้เบิ่งนะครับพี่น้อง บ่มีหน่วยให้เบิ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่า เทพพนมนะครับพี่น้อง เทพพนมสิต้นสูงคักครับพี่น้อง เทพพนมต้นสูงคัก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ แต่ว่าให้เบิ่งให้ชมกล้วยงาช้างก่อน เพราะว่าเขาได้ถืกฝนนะครับพี่น้อง เขาก็ถืกฝนเมื่อวานเนี่ย วันนี้ก็วันที่หนึ่งเนาะ เป็นวันแรงงานนะครับพี่น้อง พอดีวันที่สามสิบก็ตกลงมานะครับ ฝนตกลงมา ก็ก่อนหน้านั้นก็รดน้ำเอาครับ รดน้ำเอาสามมื้อเทื่อนะครับพี่น้อง ดูพี่น้องต้นงามงามใบเขียว อันนี้ อันนี้คืออีกมุมหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่คืออีกมุมหนึ่ง เพราะว่าปลูกไว้ ปลูกไว้เกือบทั่วสวนนะครับพี่น้อง ปลูกไว้เกือบทั่วสวนเนาะ เนี่ยครับ อันนี้ปลูกไว้ใต้ร่มยางเนาะครับ แต่ว่าเขาก็ได้รับแสงอยู่นะครับ เดี๋ยวสิแพนกล้องให้เบิ่ง เนี่ยครับ เขาก็ได้รับแสงอยู่นะครับ เพราะตรงนี้มันเป็นป่าว่าง บ่อยากให้มันว่างนะครับ ก็เลยเอากล้วยมาลง นี่แหละครับ ดินตรงนี้สิเป็นดินทรายนะครับพี่น้อง ดินร่วน ดินร่วนปนทรายนะครับ เขาปลูกได้ประมาณจักแปดเก้าเดือนเนี่ยแหละครับพี่น้อง เขาก็ตกเครือแล้วเนี่ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดินและการให้น้ำเด้อ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่นะครับ ใส่แต่ขี้งัว ขี้งัว ขี้ไก่เนาะ พวกปุ๋ยเคมีบ่ได้ใส่ครับพี่น้อง แล้วก็เป็นดินธรรมชาติของเขาไปเลยนะครับ น้ำก็สามเดือนรดเทื่อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกล้วยเทพพนมครับ แล้วไปเบิ่งกล้วยเทพพนมกันครับพี่น้อง นี่ครับ มาโซนนี้ก็สิเป็นโซนของกล้วยเทพพนมนะครับ เทพพนมเขาเห็นสิหน่อใหญ่ก็กล้วยอ่า งาช้างอีกครับ เบิ่งดู เดี๋ยวให้เบิ่งหน่อเขากัน เนี่ยครับ นี่คือหน่อกล้วยเทพพนมนะครับพี่น้อง เนี่ยจริงๆอยาก อ่า ถ้าลูกค้า ถ้าลูกค้ามีโอกาสแวะมาทางระยองเนาะ ก็อยากให้มา มารับเองเนาะครับพี่น้อง มารับไปเอง เพราะว่าเขาสิได้หน่อใหญ่ๆงามๆเนาะ แต่ถ้าเราส่งทางไปรษณีย์เขาสิตัด ตัดมันลงนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเครือเขาครับ อันนี้บ่ได้ บ่ได้ตัดยอด บ่ได้แต่งกิ่งเขาสักเท่าใดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า เนี่ยครับ เครือเขาสิเป็น สิเป็นแบบนี้ซูมให้เบิ่ง เนี่ยครับ สิเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้มีอยู่ เป็นหมดเกือบทุกเครือพุ่นนะครับเห็นบ่ นี่คือกล้วยเทพนมนะครับ ต้นเขาสิสูงพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ เขาสิคือจั่งคนเฮานบมือนี่แหละครับพี่น้องกล้วยเทพนมเนาะ อ่าบางคนก็เอาไปปิ้งเนาะครับบางคนก็เอาไปปิ้ง จั่งกล้วยนากอ่าลูกค้าที่มาอยู่สวนนะครับที่มาสวนเฮาก่อนเนี่ย มาสวนอาทิตย์แรก พอดีกล้วยนากเขา แก่พอดีนะครับก็เลยตัดให้เพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดเป็น กล้วยฉาบไหมพี่น้อง เออ เพิ่นเอาเฮ็ดกล้วยฉาบไปแปรรูปอะนะ เพิ่นว่าแซ่บ นะครับนี่เครือหนึ่ง อันนี้บางคนก็ไปเฮ็ดกล้วยฉาบก็ได้ครับ ซูมใกล้แล้วเขาก็ชัดภาพบ่ชัดหรืออาจสิเป็นที่กล้อง ก็บ่รู้จักนะครับพี่น้องเห็นบ่ เขาสิต้นสูงแต่ว่าเครือเขาบ่ได้ตัดบ่ได้แต่งนะครับพี่น้องบ่เราก็บ่ได้ใส่ไม้ค้ำนะครับ เพราะว่ามันหลายพี่น้อง ถ้าสิใส่ไม้ค้ำก็ หลาย อันนี้แค่เป็นบางโซนนะครับเฮ็ดเป็นโซนจริงๆเราปลูกไว้หลายหม้อง หลายหม้องหลายพื้นที่นะครับแล้วก็ อ่ากระจัดกระจายกันไปนะครับพี่น้องบ่ได้กระจุกอยู่หม้องใดหม้องหนึ่ง คือพื้นที่หม้องใดว่างก็ปลูกเข้าไป ไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่าง นะครับ นี่ละ ช่วงนี้ก็เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวฝนลงคักๆนี่เดี๋ยวหน่อเขาแฮ่งสิแตกหลายครับพี่น้อง ที่ผ่านมาฝนมันบ่ตกจักเทื่อ พอฝนมันบ่ตกมันก็หน่อมันก็บ่มีถึงเราสิรดน้ำ ถึงเราสิให้น้ำเขาอยู่รดน้ำเขาอยู่มันก็บ่คือ คือธรรมชาติของเขานะครับพี่น้อง บ่คือธรรมชาติของเขา เพราะธรรมชาติของเขาเขาสิได้ได้น้ำ ได้น้ำได้ฝนของเขาเองเขาสิได้ทั้งหมดนะครับพี่น้องอย่างเรารด จั่งเรารดน้ำมันสิได้แค่ แค่เหง้าแค่โคนซื่อๆ มันก็สิบ่ได้ มันสิบ่ได้หมด นะครับ ถ้าฝนตกลงมาเนี่ยเขาสิได้หมดเลยคือสิได้ทั้งยอดทั้งใบทั้งหยังเขาเขาสิดูมีความสดสดชื่นนะครับเขียวขจี นะครับ อันนี้ก็ ฝากกับพี่กับน้องไว้แน่ นะครับ อ่าอยู่สวนนี่ก็สิมี ประเภทกล้วยก็สิมีกล้วยหักมุกนะครับพี่น้องกล้วยหักมุกก็ยังมีหน่ออยู่เด้อครับพี่น้องกล้วยหักมุก กล้วยน้ำว้านะครับน้ำว้าแล้วก็ กล้วยนาก กล้วยเทพพนม กล้วย อ่า งาช้างนะครับ แล้วก็สิมีกล้วยเขียว กล้วยหอมเตี้ยครับพี่น้อง กล้วยเขียว หอมเขียว หอมเขียว หอมทองนะครับ ก็สิมีอ่า ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง จั่งหอม หอมเขียว หอมเขียวนี่ก็เป็นเครืออยู่ครับต้นเตี้ยๆพี่น้องปลูกไปปลูกมาเป็นเป็นต้นเตี้ยไหม ประมาณจักเพียงเอิกนี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่าเครือก็หลายครับพี่น้อง เครือหลาย เครือหลาย หวีหนึ่ง หวีหนึ่งประมาณ มันต้นเตี้ยเนาะ แต่กี้แต่ปลูกใหม่ๆเลยพี่น้อง ประมาณสิบหวี หวีหนึ่งหวีแรกๆนี่ประมาณยี่สิบหน่วย สิบแปดหน่วยประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เนาะ กะสวนเกษตรบ่าวนนท์ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นำแน่นะครับเนาะสำหรับอ่าคลิปหน่อกล้วยนี่ก็ ถ้าบ้านใดต้องการก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะครับ ถ้าอ่าลูกค้าท่านใดแวะมาเที่ยวหาดแม่ลำพึง อ่าหาดสวนสนนี่ก็ติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวบ่าวนนท์แล่นแล่นส่งให้เนาะครับ ก็สิได้หน่อใหญ่ๆไปเลยนะครับพี่น้อง ถ้า พี่น้องบ้านใดต้องการให้ทางเราส่งทางไปรษณีย์เราก็ส่งนะครับ แต่ว่าเราก็สิมีค่าส่งแหน่ นะครับผมตามระยะทางแหละครับพี่น้องเพราะว่าซุมื้อค่าส่งก็แพง เนาะครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องเป็นแรงเชียร์แรงใจซอยเชียร์ให้กับสวนเกษตรบ่าวนนท์ด้วยครับพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ